รายงานจากผู้สังเกตการตลาด Crypto ประหลาดใจกับการเคลื่อนไหวของราคาที่ผิดปกติของ luna จากบันทึกปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นถึง 3,300% เมื่อราคาเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าตัว Terra Luna ใหม่ซึ่งสร้างขึ้นหลังจากเครือข่ายระเบิดในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของโทเค็นเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าตัว โดยการเพิ่มขึ้นจากระดับต่ำสุดที่ 1.91 US ดอลลาร์เป็น 7.82 US ดอลลาร์ในวันที่ 9 กันยายน แนวโน้มยังคงดำเนินการต่อไปในวันเสาร์ โดยราคาของ luna ยังคงอยู่เหนือระดับ 6 US ดอลลาร์ ปัจจุบัน luna ซื้อขายกันอยู่ที่ 6.40 หลังจากแตะระดับสูงสุดระหว่างวันที่ 7.20 เพิ่มขึ้นมากกว่า 167% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา กิจกรรมการซื้อขายที่สูงขึ้นอย่างมีวินัยสำคัญ ในขณะที่เขียนปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น 3,300% luna ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่ 57 ในแง่ของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาของตลาด หลังจากการล่มสลายของระบบนิเวศ Terra ชุมชนได้นำข้อเสนอ 1623 ซึ่งนำไปสู่การสร้างห่วงโซ่ใหม่ และการเปิดตัวโทเค็นใหม่สำหรับผู้ร่วมในระบบนิเวศ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2565 ได้มีการเปิดตัวบล็อกเชนใหม่เพื่อรองรับธุรกรรมในอนาคต ภายใต้ชื่อ Terra Luna แทนที่ Terra Chain รุ่นก่อน ซึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Terra Classic นอกจากนี้โทเค็นดั้งเดิมถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Luna Classic LUNC ผู้สังเกตการตลาด Crypto ประหลาดใจกับการเคลื่อนไหวของราคาที่ผิดปกติของ luna เนื่องจากไม่มีข่าวลือหรือการพัฒนาเฉพาะเครือข่ายที่จะจุดประกายความตื่นเต้นให้กับนักลงทุน ความคลั่งไคล้การเก็งกำไรในสินทรัพย์ถูกระบุโดยข้อมูลจากบริษัทข่าวทางสังคม Luna Crush เนื่องจากการกล่าวถึงและการมีส่วนร่วมบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามผู้มีส่วนร่วมในตลาดบางรายเชื่อว่าวาฬได้ขาย LUNC ของตนเพื่อซื้อ Luna ตัวใหม่ และในทางกลับกันตามที่รายงานโดย U-Today LUNC เพิ่มขึ้นในสัปดาห์เพื่อตอบสนองต่อแนวคิดเรื่องของการหักภาษี 1.2% ที่จะลดอุปทานของโทเค็น และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 45474 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ ตัวชี้วัด CDC Action Zone ยังคงอยู่ในโซนสีเขียว เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าตัว Snapper ที่เป็นเส้นเขียวๆนี้ และ MAC ของเราส่งสัญญาณให้ซื้อตั้งแต่ราคายังอยู่ที่ 10500 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ เรามาดูในกราฟ Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ราคาของเหรียญ Luna นั้นแท่งเทียนได้เป็นแท่งสีเหลือง ขอบข้างนอกเป็นสีเขียวคือสัญญาณของการเตือนว่าราคาอาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกในอนาคตข้างหน้า และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ